มาเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยนะ <coughs> วันนี้ เราเข้าสู่บทที่1นะครับ ก็คือเรื่องของตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นเนาะแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็คือเรามา รู้จักตัวละครกันก่อนเนาะ ตัวละครเนี่ยก็คือพูดถึงน้องเส้นจังนะครับ ก็คือ เพิ่ง เข้ามาเรียนม.ปลายใหม่ๆนะ แล้วก็มีความฝันว่าอยากจะไปประเทศญี่ปุ่นสักครั้งหนึ่งเพราะว่าชอบทั้งอาหารวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ เรื่องของการ์ตูนนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นบ้าง เพราะว่าสมัยเซนเซเป็น <coughs> เด็กๆนะ ก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เจอหนังสือเล่มหนึ่งเนาะเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนี่แหละ แล้วเราก็ ชอบทุกอย่างเลยเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะ เป็นประเทศที่มีเสน่ห์มากนะครับ แล้วก็ <laughs> เรื่องราวถัดมาเนี่ยก็คือ พูดถึงอาจารย์ยามาดะนะครับ อาจารย์ยามาดะเนี่ยเป็นหนุ่มหล่อเนาะ คนญี่ปุ่นเป็นคนหน้าตาดีนะ คือก็ไม่ใช่แบบเหมือนคนจีนจ๋านะครับ ทุกคนเขาก็เหมือนเป็นคนจีนที่คิ้วดกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หน้าตาผิวเนียนเดีย สมัยที่เซนเซเรียนเนี่ยก็ มีอาจารย์ญี่ปุ่นหล่อก็เยอะเนาะ แล้วก็หน้าตาเขาก็จะหล่อไปอีกแนวทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เซนเซก็ชอบนะ <laughs> เนาะ อันนี้เซนเซก็เลยนึกถึงนะ นึกถึงสมัยตัวเองนะครับ ว่าเราก็เจออาจารย์หล่อก็ทำให้มี กระจิตกระใจในการเรียนนะครับ นะเรามาเรื่องประวัติของ อักษรญี่ปุ่นเลย เริ่มกันเบาๆนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีประวัติความเป็นมาเนี่ย จริงๆก็แบบเป็นพันปีแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น รูปภาพนะฮะ เซนเซยกให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จริงๆเขียนเกี่ยวกับเรื่องของกองทัพนะ เกี่ยวกับทหารนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เป็นการยกตัวอย่างนะ ภาษาญี่ปุ่นนะประกอบไปด้วยระบบการเขียน3แบบนะครับ แบบที่1เขาเรียกว่าฮิราคานะนะครับ แล้วก็แบบที่2คาตาคานะ แบบที่3เรียกว่าคันจินะครับ ซึ่งใครสนใจนะเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานขั้นต้นเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ไปเริ่มที่ตัวอักษรก่อนนะครับ ไม่ยากแป๊บเดียวนะ ก็เรียนเรื่องของฮิราคานะไปก่อนนะครับ แล้วก็ถัดมาคาตาคานะ แล้วก็ตัวคันจินะครับ ก็ <coughs> กลับไปดูในคลิปนะครับ มันมีคลิปที่เซนเซทำไว้นะครับ ก็ไปดูที่ตัวอักษร เนาะ ทีนี้ตัวอักษรฮิราคานะเนี่ยมีทั้งหมด 46 ตัวเนาะ แบ่งออกเป็น 10 แถว ทีนี้มันจะมีแม่เสียงเนี่ย ก็คือ อะ อิ อุ เอ โอ นะครับ แม่เสียงก็ อะ อิ อุ เอ โอ เดี๋ยว เซนเซวงให้ดูก่อนนะ นี่นะฮะ อะ อิ อุ เอ อิ อุ เอ โอ นะครับ <coughs> แล้วก็มี10แถว 10แถวในที่นี้เนาะ ก็คือนักเรียนที่เรียนม.ปลายภาษาญี่ปุ่นก็อันเนี้ยน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ก็จะ พยางค์ภาษาญี่ปุ่นมีแค่5ตัว R U A O เขาก็จะเรียกว่าแถวแถวอะ อย่างเงี้ยครับ แถวอะ แถวอิ แถวอุ แถวเอ แถวโอ ทีนี้เสียงมันก็จะผันตามกันไปนะครับ เสียงมันก็จะผันตามกันไป ก็คืออย่างเช่นตัวนี้อ่านว่าเสียงคะนะครับ เพราะฉะนั้นแถวอะ ก็นี่เลย นี่เสียงคะนะครับ แถวอิ ก็เป็นเสียงคินะครับ แถวอุ เป็นเสียงคุ แถวเอ อันนี้ก็เป็นเค โอ อันนี้ก็เป็นโคนะครับ เพราะฉะนั้นแถวคะเนาะ <coughs> แถวอะเป็นแถวที่1 แถวคะเป็นแถวที่2นะครับ คะ คิ คุ เค โค นะครับ แถวซะนะครับ ก็เป็นเสียงอะ ก็เป็นซะ ชิ ซุ เซ โซ นะครับ ก็เรื่องของตัวอักษรเนี่ย เซนเซคิดว่าทุกคนได้มาอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเซนเซมาทบทวนให้เกี่ยวกับความแม่นในเรื่องของตัวอักษรนะครับ ก็คือมีแม่เสียงทั้งหมด5ตัวเท่านั้น แล้วก็มี10แถว นะครับ 10แถว ซะ 3 นะครับ แถว4นะครับ คือตะ จิ ซึ นะครับ เท โท ตัวที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเนี่ย เสียงมันจะไม่ได้ผ่านไปตามนะทุกคน ก็มีเสียงจี เสียงสื่อใช่ไหม แล้วก็แถว5นะ นะนะครับ แถว5ก็จะเป็น นะ นิ นุ เน โน นะครับ เนี่ย ถ้าใครจับ หลักการได้เนาะ เสียงภาษาเสียงญี่ปุ่นจะมีเสียงแค่อะ อิ อุ เอ โอ นะครับ แล้วก็ ตัวอักษรมี10แถว 6 นะครับ 7 8 อย่างเช่นฮะ ก็เป็นฮะ ฮิ ฟุ เสียงแตกต่างไป เฮ โฮ นะครับ มะ มิ มุ เม โม ยะ ยุ โย ตรงนี้ไม่มีนะครับ 8 แล้วก็ 9 นะครับ 9 ละ ลิ ลุ เล โล นะครับ วะ นะครับ แถว10 อันนี้อึ้น มีเฉพาะตัวเดียวนะครับแถว10มีวะกับโอนะครับ ก็ <coughs> ให้ทุกคนถ้าใครยังจำไม่แม่นนะเซนเซก็แนะนำให้ไปตีตาราง แบบนี้แหละไปตีตารางแบบนี้ได้เลยเนาะ ก็จะทำให้เราจำได้แล้วเราก็วงไปเลยว่าตัวไหนเราไม่แม่นนะครับเราก็ไปคัดเพิ่มเติมแล้วก็ฝึกตัวนั้นนะครับเพราะว่าก่อนที่จะถึงวิชาไวยากรณ์มันก็จะเริ่มมากขึ้นเนาะถัดมาคาตาคานะเนี่ยก็คือใช้ในการ ยืมคำจากภาษาต่างประเทศซึ่งเซนเซว่าดีนะอย่างภาษาไทยเราเองเนี่ยเรามีการยืมคำภาษาต่างประเทศก็คือบาลีสันสกฤตใช่ไหมครับแต่ว่าบางที คนก็แยกไม่ออกก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนคำไทยอ่ะกันหมดเพราะว่าเราใช้ชุดอักษรเนี่ยเดียวกันหมดเลยนะครับเดียวกันหมดอย่างเช่นคำว่า <coughs> สมมุติอย่างภาษาพฤษภอย่างเงี้ย พฤษภาอย่างเงี้ยไม่ใช่ภาษาไทยแต่คนไทยก็จะแยกไม่ออกนะครับซึ่งคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ทำอย่างนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้ามีคำศัพท์ใหม่นะจากต่างชาติไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามหรือการเทียบเสียงเน้นเสียงเนี่ยเขาจะใช้ชุดตัวอักษรเนาะเรียกว่าคาตาคานะ คำที่เป็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดจะใช้คำว่าคาตาคานะเลยเพราะฉะนั้นเราดูปุ๊บเราก็จะรู้เลยนะครับว่า ไอ้คำนี้มันมาจากภาษาต่างประเทศนะยกตัวอย่างเขาเช่นคำว่า ซาลาดะ ซาลาดะนะครับ ซาลาดะ อย่างเช่นคำซาลาดะเนี่ยคือแปลว่าสลัดใช่ไหมครับสลัด พอเขียนคำนี้ปุ๊บเนี่ยแสดงว่า ในภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาญี่ปุ่นแต่ก่อนเนี่ยไม่มีสลัด ไม่มีสลัดมานะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีสลัดปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเทียบคำอย่างนี้มาเลย หรืออ่ะอีกคำหนึ่ง เซนเซยกตัวอย่างให้ดูเนาะอย่างอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าเอาคำว่าอะไรดีนะคอมพิวเตอร์ คำนี้เข้าใจง่ายสุดคอมพิวเตอร์อย่างนี้นะฮะก็คือคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ไม่มีอยู่ในญี่ปุ่น ไม่มีอยู่ในญี่ปุ่นนะแต่ก่อนปุ๊บพอมันเพิ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาก็เลยใช้ตัวคาตาคานะนะในการเขียนแล้วก็เรียก คอมพิวเตอร์ เขียนแล้วก็เรียกคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เนาะส่วนแถวก็เหมือนกันก็คือมีแม่เสียงก็เป็นแถวอะแถวอีอูเอโอนะครับแล้วก็ ตัวอักษรทั้งหมด10ตัวเนาะอันนี้ใครไม่แม่นก็ไปดูในคลิปวิดีโอที่แบบเซนเซทำเกี่ยวกับการสอนตัวอักษรได้นะครับการสอนตัวอักษรได้เนาะก่อนคลิปนี้นะครับ อ่ะถัดมาคันจิ คันจิเนี่ยเป็นคำที่มีมาแต่โบราณนะครับ คือเป็นคำที่ยืมมาจากเมืองจีนนะครับ หรือว่าภาษาจีน แล้วก็ใช้เยอะมากในภาษาญี่ปุ่นนะ แทนความหมายเชิงนำมาทำเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวอักษรจริงๆคันจิเนี่ยมีเป็น หมื่นๆตัวนะครับหมื่นๆตัว แต่ว่าใช้จริงๆเนี่ย ก็จะ ใช้จริงๆเนี่ยก็ใช้ ใช้จริงๆเนี่ยก็ใช้แค่ 2,200 ตัวเท่านั้นนะครับ 2,200 ตัว คันจินะ เดี๋ยวเซนเซเขียนให้ดูนะ คันจิเขียนอย่างนี้ นี่นะครับ คันจิเนาะ แล้วก็ คันจิที่ใช้ หลักๆเนี่ยเขาเรียกว่าโจโยคันจินะครับทุกคน โจโยคันจิจะมีอยู่ที่ 2,200 ตัว 2,200 ตัวก็ เพียงพอและที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ โจ โย คันจิ นะครับ โจ โย คันจิ นะครับ ทีนี้เซนเซก็ ยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นคำว่า1เนี่ย อิจิ นะครับ อิจิ แปลว่า1นะครับ แล้วทีนี้ถ้ามันเป็นคันจิผสมเนาะ เอา1มาผสมกับคำว่าคน คือคำว่าฮิโตะ อ่านรวมกันคือคำว่าฮิโตริ ก็จะหมายความว่าคนเดียว คนที่เดินคนเดียว อย่างเงี้ยครับ หรือว่าคำว่า2นะครับ นี่ พอเอาคำว่าคันจิ2ตัวมารวมกันก็คือ2กับคำว่าคน ก็กลายเป็นคน2คน อ่านว่าฟุตาริ ซึ่งคำอ่านในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย คำอ่านคันจิในภาษาญี่ปุ่นน่ะ จะมีเสียงอยู่2ประเภทนะครับ เขาเรียกว่า คุงโยมิกับองโยมิ เซนเซเขียนให้นะ เสียงคุง โยมิ คุงโยมินะครับ แล้วก็เสียงอง โยมิ หรือบางทีเขาก็จะเรียกว่าเสียงจีนกับเสียงญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็อาจจะมีบางตัวที่ออกเสียงพิเศษนะต่างกันไป บางทีถ้าอยู่เสียงเดียวอย่างอันเนี้ยครับ อยู่เสียงเดียวเนาะ อันเนี้ยก็จะอ่านว่าซัง ซัง แต่พออ่านเป็นเสียงญี่ปุ่น เอาคันจิมารวมกันอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็อ่านว่า มิคะ มิคะ หมายถึงวันที่3หรือว่าวันลำดับที่3นะครับวันที่3วันลำดับที่3อย่างอันนี้คำว่าคนเนี่ยอยู่เฉยๆอ่านว่าจินก็ได้ อ่านว่าจินก็ได้หรืออ่านคำว่าฮิโตะก็ได้แต่ถ้ามารวมกันปุ๊บอันนี้อ่านว่านิฮนจิน นิฮนจินคนญี่ปุ่นนะครับนิฮนจิน คันจิเนี่ยมีที่มาจากธรรมชาติเนาะเป็นตัวอักษรรูปลักษณ์นะครับเกี่ยวกับ ที่มาของมันนะครับว่ามาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจตัวคันจิก็ สามารถดูนะเดี๋ยวเซนเซก็จะทำให้นะครับเกี่ยวกับการเรียนคันจิระดับกลางระดับต้นระดับกลางแล้วก็ระดับสูงนะครับ ฮิ แปลว่าพระอาทิตย์นะครับแปลว่าพระอาทิตย์ พอมารวมคันจิ3ตัว อ่านว่านิจิโยบิ อ่านว่านิจิโยบิเรื่องการอ่านเนี่ยนักเรียนยังไม่ต้องซีเรียสเนาะเพราะว่าเดี๋ยว มันก็จะมีวิธีการอ่านของมันนะครับ แล้วก็เกซึ พระจันทร์นะครับ ถ้านี้อ่านว่าเกซึโยบิ เกซึ โยบิเกซึโยบิคือวันจันทร์นะครับ ฮิ ฮิที่แปลว่าไฟนะครับก็อาจจะเป็นวันอังคารนะครับวันแห่งความร้อนแรงนะคล้าย กับ พวกโหราศาสตร์เลยนะทุกคน เนาะเพราะว่าวันอังคารนี่เป็นดาวแห่งไฟนะ อันนี้ก็เลยขึ้นคำว่าตัวไฟขึ้นมาเลยเห็นไหมเก๋มาก <laughs> มันมีที่มาทางเบญจธาตุของจีนนะครับเบญจธาตุอันนี้เป็นความรู้รอบตัวนะครับ มิซุเนาะ น้ำนะครับมาเป็นวันพุธวันพุธก็เป็นวันแห่งน้ำนะครับมิซุ ไม้โมคุ นะครับโมคุหรือว่าอ่านว่าคิ ก็กลายเป็นโมคุโยบิ เป็นวันพฤหัสเนี่ยวันแห่งครูนะครับ คิงโยบิหรือคาเนะเงินวันศุกร์นะวันแห่งเงินคิงโยบิ เรื่องนี้แปลกเนาะ แต่ก่อนเซนเซก็นอกเหนือจากความรู้ภาษาญี่ปุ่นเนาะก็พอมีความรู้เรื่องของโหราศาสตร์บ้างนะครับก็เป็นอะไรที่แปลกอย่างวันศุกร์เนี่ยเป็นความเชื่อเนาะอันนี้เล่าขำๆนะครับเป็นความเชื่อว่าถ้าใคร จะขอเรื่องเงินนะครับหรือขอบรรดาเทพมันจะมีความเชื่อทางฮินดูอะ นอกเรื่องนิดนึงนะมีความเชื่อทางฮินดูเนี่ย ขอพรกับ พระแม่ลักษมีนะฮะพระแม่ลักษมีเป็นป้าของพระพิฆเนศนะครับ เป็นท่านป้าของพระพิฆเนศนะฮะใครไม่รู้จักก็ search เข้าไปใน Google นะครับ search เข้าไปใน Google ได้เลยนะฮะขอความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอไหว้พระพิฆเนศไหว้วันพฤหัสได้นะครับแล้วก็ ถ้าจะขอเงินนะครับอยากได้เงินได้ทองก็ขอจากพระแม่ลักษมีไหว้วันศุกร์ซึ่งคนญี่ปุ่นนี่ ใส่คำว่าคิงโยบิมาตั้งแต่โบราณแล้วเห็นไหมใส่คำว่าคิงคือที่แปลว่าเงินทองมาตั้งแต่โบราณแล้วโอ้ไม่ธรรมดานะ โดโยบินะครับโดโยบิหรือว่าอ่านซึจิ นะครับตัวเดี่ยวอ่านว่าซึจิมาอ่านรวมอ่านว่าโดโยบิแปลว่าวันเสาร์นะครับกุจิ แปลว่าปากหรือทางเข้าพอมารวมเป็น รวมกับคันจิคำว่าตัวเข้าแล้วก็ปากรวมกันเป็นทางเข้าเนี่ยอย่างเงี้ยครับทุกคนก็พูดถึงการเป็นมาเป็นไปของ ตัวคันจิเนาะ ทีนี้เส้นจังฟังอาจารย์ยามาดะเนาะอธิบาย ความเป็นมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยก็ อึ้งไปนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นเนาะก็ ทุกคนอาจจะพอได้เรื่องของฮิราคานะกับคาตาคานะนะครับเพราะว่าง่ายกว่าภาษาไทยมากภาษาไทยมีพยัญชนะมากกว่านี้ ญี่ปุ่น ถ้าตัวฮิราคานะกับคาตาคานะมีน้อยกว่าเรานะครับ รวมกับสระด้วยนะ แต่ว่าอย่างคันจิเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่นิดนึงนะครับแต่ก็ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าได้คันจิแล้วเนี่ยก็จะง่ายและในภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าอ่านหนังสือได้แบบมันมากเลย เพราะว่าการอ่านหนังสือพอมีตัวคันจิมันทำให้เข้าใจ ง่ายขึ้นนะครับทีนี้อาจารย์ยามาดะก็ยังทำหน้าหล่อๆเนาะอธิบายต่ออีกนะครับเกี่ยวกับ <coughs> ภาษา ระหว่างภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นเนาะที่มีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับเซนเซแนะนำเอาคร่าวๆก่อนเนาะ อันนี้ให้เห็นธรรมชาติของภาษานี้นะฮะอย่างภาษาไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่ามีโครงสร้างไวยากรณ์เนาะเป็นแบบ SVO นะครับ SVO คือย่อมาจาก subject verb แล้วก็ object ประธานกรรมกริยาเท่านั้น แต่ว่าอย่างของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็น SOV สลับกัน ก็คือจะเป็นฉันข้าวแล้วก็กิน เพราะฉะนั้นจุดเด่นของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอากรรมเนี่ยไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็เอากริยาเนี่ยไว้ด้านหลังเลยนะครับการผันคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์นะครับ คำกริยาและคำคุณศัพท์เนี่ยภาษาไทยไม่ผันนะไม่ผันไปตามกาลหรือระดับความสุภาพ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยทำตรงข้ามเลยเนาะภาษาญี่ปุ่นมีการผันนะทั้งเรื่องของคำกริยาแล้วก็คำคุณศัพท์เนี่ยเช่นทาเบรุ ที่แปลว่ากินใช่ไหมครับทุกคน พอผันเป็นรูปอดีตคือเป็นทาเบมาชิตะ แต่ภาษาไทยจะต่างกันภาษาไทยจะใช้การเติมคำก็แปลว่ากินแล้วนะครับทาเบมาชิตะ นะฮะการใช้คำช่วยนะครับเป็นการระบุบทบาทซึ่งภาษาไทยเนี่ยไม่มี นะครับไม่มีคำช่วยแต่ภาษาญี่ปุ่นมี คำช่วยในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโจชิ โจชินะครับโจชิ ระบุอะไรระบุหน้าที่ของคำนั้นๆเช่นคำที่อยู่หน้าวะเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับ คำที่อยู่หลังโอทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับคำที่อยู่ ก่อนนี้นะ ก่อนนี้ คำที่อยู่หน้าโอนี่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับแล้วก็คำที่อยู่หน้านี้เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นกรรมตรงหรือเป็นทิศทางหรือเป็นเป้าหมายของเวลาทุกคนก็จะได้เรียนเนาะแล้วก็ ที่4เรื่องความแตกต่างข้อที่4นะเรื่องของความสุภาพ ญี่ปุ่นเนี่ย มีความสุภาพซึ่งก็ซับซ้อนเหมือนกันแตกต่างจากภาษาไทยภาษาไทยมีคำสุภาพเหมือนกันเนาะแล้วก็มีคำราชาศัพท์ด้วย ที่เราใช้พูดกับพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับญี่ปุ่นก็มีแล้วก็ญี่ปุ่นก็มีคำสุภาพที่ใช้พูดในชีวิตประจำวัน ด้วยเนาะ ก็จะมีเตเนโกะเรียกว่าคำสุภาพทั่วไปนะครับแล้วก็คำยกย่องก็คือยกให้คนอื่นสูงขึ้นกว่าเรานะครับก็เรียกว่าคำยกย่องเรียกว่าซงเคโกะซงเคโกะนะครับแล้วก็กดให้ตัวเองต่ำกว่าคนอื่นนะฮะ ก็เรียกว่าคำถ่อมตนนะครับคำถ่อมตนซึ่งสื่อเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามนะทุกคน แล้วก็แบ่งออกเรื่องของคำได้อย่างชัดเจนนะครับ ระบบการเขียนภาษาไทยใช้ตัวอักษรเพียงแค่ชุดเดียวแต่ญี่ปุ่นใช้ถึง3ชุดนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากนะฮะแล้วก็น่าสนใจมากเช่นเดียวกันเนาะการแสดงกาลเวลามีข้อแตกต่างมากนะฮะตามที่ได้แจ้งอย่างภาษาไทยเนี่ยเราจะเติมคำบอกเวลาเช่นเมื่อวานเมื่อเช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมีการผัน กริยาตามไปด้วยทาเบมัส ทาเบมัสตะ ทาเบเตอิมัสทาเบเตอิมัสตะทาเบมาเซ็งนะครับทาเบเตอิมาเซ็งทาเบเตอิมาเซ็งเดชิตะอะไรประมาณนี้การใช้สำนวนแล้วก็การสื่อความหมายนะครับสำหรับอันนี้นะฮะก็ เซนเซก็ คร่าวๆนะครับคร่าวๆ <coughs> สำหรับบทที่1และนะครับแล้วเดี๋ยวเรา มาต่อบทที่2เนาะใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้หน่อยนะครับก็สำหรับ <coughs> EP นี้เนาะก็เป็นจบ บทที่1นะ เรื่องของตัวอักษรฮิราคานะคาตาคานะคันจิแล้วก็ความแตกต่างเนาะในภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เราจะมาสู่บทเรียนแบบเน้นๆเลยนะครับก็คือ บทที่2นะครับเรื่องของประเภทของคำนะครับแล้วเจอกัน EP ถัดไปนะครับไซโยนาระมินาซัง มาตะ มาตะอาชิตะ <laughs> ไอมาโช